สวัสดีครับ วันนี้จะมาอธิบายหลักการเกี่ยวกับการลดไขมันเฉพาะส่วน ว่ามันทำได้หรือไม่ได้ให้ฟังนะครับ แบบง่ายๆ แป๊บเดียวจบ ก็คือสมมุติว่าขวดน้ำเนี่ยคือร่างกายของเรา แล้วก็ร่างกายของเราอ่ะมันมีการเฉลี่ยลดไขมันทั่วร่างอยู่แล้ว ซึ่งเราไม่สามารถกำหนดได้ว่ามันจะไปลดแขนขาพุงเหนียงหรืออะไรก่อนได้ คือมันแบบนี้สมมุติอันนี้คือร่างกายของเราแล้วเราลดไขมันออกไป จนถึงจุดหนึ่งปุ๊บจะเห็นว่าไขมันที่ลดไปอ่ะมันยังอยู่ในระดับที่แบบแขนของเรา ลดลงไปแล้วเห็นผล แต่ว่ามันยังอาจไม่ได้ผลที่ขาหรือเหนียงหรือพุงของเรา สมมติเราลดไขมันอีก ได้เยอะเลยอ่ะดูใหม่ทีอ่ะตรงเนี้ยเริ่มเห็นว่าขาเริ่มเล็กลง ไขมันที่แขนออกไปเกือบหมดแล้ว ต่อไปเป็นที่ขา แล้วเราก็ลดอีก อ่ะคราวนี้จะเห็นว่าอยู่ที่เหนียงละเหนียงเราเริ่มจะลดลง ไขมันเราเริ่มน้อยลง แล้วก็ลดไปอีก อ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนพุงและเป็นส่วนสุดท้ายที่จะเริ่มลดลง แล้วเราก็ลดให้หมด ตืด อ่ะจังหวะนี้เองถ้าเกิดเราลดไขมันได้หมดแล้ว เราก็จะมีซิกแพคหรือว่าลีนขึ้นนั่นเอง ทีเนี้ย อีกเหตุผลหนึ่งที่พุงมันลดเป็นอย่างสุดท้าย เพราะว่า พุงหรือช่วงท้องของเราอ่ะมันมีอวัยวะภายในแล้วก็ระบบสืบพันธุ์อยู่ ดังนั้นมันต้องการให้มีอุณหภูมิที่คงที่ที่สุด ไขมันเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้อุณหภูมิร่างกายคงที่แล้วก็มีอุณหภูมิเหมาะสม ดังนั้นตรงพุงอ่ะเลยลดยากที่สุดนะครับ ดังนั้นถามว่าเอ้ยเราจะลดเฉพาะส่วนได้ไหม ก็คือคงไม่ได้ เพราะว่าร่างกายเราอ่ะจะเฉลี่ยลดไขมันทั่วร่างกายอยู่แล้ว เราไม่สามารถกำหนดได้ว่าอะไรจะมาก่อน แต่แนวโน้มทั่วไปคือพุงอ่ะจะลดหลังสุด แล้วก็ ถ้าขวดนี้เป็นร่างกายของเรา เวลาไขมันมันกลับมา ก็จะเป็นการตรงกันข้ามเลย เพราะว่าสิ่งที่มักจะสะสมก่อนคือพุง เราค่อยไปเหนียง ค่อยไปขา ค่อยไปแขน แต่ว่า ไม่ใช่ทุกคนนะ อันนี้มันแล้วแต่คนอีกอยู่ดีนะครับ ดังนั้นใครต้องการลดไขมันเฉพาะส่วนหรือแบบว่าขอซิทอัพลดพุงอย่างเดียวได้ไหม ก็คือไม่ได้นะ เพราะว่าถ้าไขมันมันลดอะร่างกายมันจะเลือกลดของมันเองนะครับ เฉพาะส่วนจริงๆคงทำได้แค่แบบไปดูดไขมัน ซึ่งมันก็ไม่ work ในระยะยาวเนาะ เพราะว่ามันมีโอกาสโยโย่หรืออื่นๆอีกมากมายนะครับ อันนี้เป็นวิธีการลดไขมันแบบเฉพาะส่วนได้ไม่ได้ อธิบายแบบง่ายๆเลย